สวัสดีครับ FC นาตีมีดเดินป่าครับวันนี้อยู่กับนาตีในช่องหลักครับ นาตีมีมีดแคมป์รุ่นใบ 9 นิ้วครับขึ้นรูปมาจากเหล็ก N695 ครับเป็นของ Böhler นะเหล็กตัวนี้ครับนาตีซื้อมาจากบริษัทสหมิตรเครื่องกลจำกัดประเทศไทยนะครับ ชุดนี้นาตีทำมาเสร็จทั้งหมดนะครับเดี๋ยวนะครับ 1 2 3 4 5 6 7 8 8ทำมาเสร็จอยู่ 8 เล่มนะครับแต่ว่านาตีนำมาลงแบ่งอยู่ 5 เล่มครับแค่ 5 เล่มนะอีก 3 เล่มขอเก็บไว้ก่อนนะครับสะสมไว้นะครับนาตีก็ชอบสะสมมีดนะครับมาดูครับ 5 เล่มครับ ลักษณะจะเป็นแบบนี้นะครับสไตล์มีดแคมป์มาพร้อมกับซองคายเด็กลาย Kevlar ครับ นี่ สวยงามมากครับ ราคาครับยังราคาเดิมนะครับ ปกติขาย 3,500 บาทนะครับแต่ว่าลดราคาเหลือมาแค่ 3,000 บาทพร้อมส่งเก็บเงินปลายทางนะครับ เหล็ก N695 นี่คือเป็นเหล็กที่ดีแล้วก็ ถือว่าดีมากแล้วนะครับเป็นเหล็กต้านสนิมนะแล้วก็ราคาค่อนข้างจะสูงอยู่เหมือนกันครับใครที่เคยเล่นเหล็ก N695 จะรู้ว่าเหล็กตัวนี้ถ้าซื้อแผ่นเต็มมาราคา หมื่นกว่าครับ ถ้ายิ่งเป็นรุ่น 5 มิลเนี่ยนะตีซื้อมารุ่น 5 มิลเนี่ยราคาอยู่ประมาณ 10,000 13,000 หรือ 14,000 ครับถ้าจำไม่ผิดนะครับ มาดูภายในกันครับลักษณะภายในจะเป็นอย่างนี้นะครับนี่ สไตล์มีดแคมป์ ค่อยๆดูกันช้าๆครับนี่ มีดแคมป์หลังตรงแต่มันจะแอนๆปลายเชิดๆนิดนึงสวยงามมากครับนี่ รุ่นใบ 9 นิ้ว ด้ามจับไม้มะค่า นี่ สวยงามมากครับ เดี๋ยวนะตีจะ พาเพื่อนๆไปรีวิวทั้ง 5 เล่มนะครับตามลำดับเลยดีกว่าครับเผื่อเพื่อนๆจะสนใจเล่มไหนก็จะได้เลือกเล่มนั้นครับถ้ามองแบบนี้คือรีวิวทีละเล่มทีละเล่มแบบนี้นะ มันมองไม่ค่อยชัดครับเดี๋ยวเราไปดูมีดที่วางแบบแนวตั้งกันดีกว่าครับแล้วก็จะอธิบายแต่ละเล่มแต่ละเล่มแต่ละเล่มไปทั้งหมด 5 เล่มนะครับไปกันครับ นี่เลยครับทั้งหมด 5 เล่มนะครับมีดแคมป์ N695 ครับ 5 เล่ม รูปทรงครับรูปทรงจะเหมือนกันทุกเล่มครับไม่ว่าจะเป็นความกว้างความยาว ความหนานี่จะอยู่ที่ 5 มิลอยู่แล้วครับมาตรฐานเพราะนติซื้อเหล็ก 5 มิลมาทำมีดครับ ถ้าจะแตกต่างก็จะแตกต่างที่ด้ามเท่านั้นเองครับแต่ด้ามมันก็คล้ายกันอยู่แล้วเพราะว่า ลวดลายเนี่ยมันจะไม่ค่อยมีมากเพราะนติเน้นเป็นไม้บ้านเก่าเป็นไม้ที่มันไม่ค่อยยืดไม่ค่อยหดครับพวกนี้มาทำด้ามเนี่ยมันจะเซ็ตตัวดี แตกต่างกับไม้ที่เป็นไม้ใหม่ครับต่อให้ลายสวยครับพอมาทำด้ามปุ๊บเดี๋ยวมันหดนะครับ มันหดมันยืดมันจะแตกมันจะอ้าได้แล้วรอยต่อที่ตรงนี้ครับรอยต่อระหว่างไม้มา safeguard นะครับมันก็จะทำให้แบบถ้าไม้มันยืดใช่ไหมครับขยายตัวมันก็จะบีบนะครับบีบล้นออกมานะครับล้นออกมาถ้ามันหดมันก็ห่างอีกนะครับเอาใจยากนะไม้ใหม่มาเดี๋ยวมาดูเล่มที่1กันนะครับ นี่ครับเล่มที่1นี่สวยงามมากครับ เป็นงานเย็นนะครับ ชุบแข็งด้วยเตาถ่านครับความแข็งนี่ไม่ต้องห่วงครับก่อนที่เราจะขึ้นคมครับเราทดสอบฟันตะปู2นะครับ2นิ้วนะเหล็ก2นิ้วนะครับฟันตะปูขาดนะครับนะคือเราทดสอบมาเรียบร้อยนะครับแล้วเราถนัดนะครับถนัดชุบแบบนี้เราก็ชุบแบบนี้ครับนะ มันก็ save ค่าใช้จ่ายได้เยอะครับ ความยาวของใบมีดครับอยู่ที่9นิ้วเต็มครับ9นิ้วเต็มเลย ความกว้างครับอยู่ที่ 1.9 นิ้ว ความกว้างอยู่ที่ 1.9 นิ้วสันหนา5มิลเท่ากันเดี๋ยวเรามาให้ดูเฉพาะด้ามก็พอครับเนาะใบมีดเหมือนกันหมด ด้ามจับนะ สีแดงเข้มๆนะ เป็นไม้มะค่าไม้บ้านเก่า นี่สวยงามเลยครับ ตอกหมุดให้2จุดครับท้ายด้ามมีรูร้อยเชือก แล้วก็แต่งตรงนี้เนี่ยเอาไว้ล็อกอุ้งมือเห็นไหมครับเนี่ย จะงอยตรงนี้ครับนี่ เอาไว้ล็อกอุ้งมือ โอเคเลยนะครับเนี่ยนติชอบเลยนะ ราคา 3,000 บาท มองมุมนี้กันบ้างครับนี่ ขัดขาวกึ่งเงาเห็นไหมครับเห็นเงาแวบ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 ไหมครับนี่ 3,000 บาทเพื่อนๆจะได้ซองไข่เด็กลายเคปล่าเลยครับ นี่ครับ ไข่เด็กลายเคปล่า สวยงามมากนะครับ เล่มที่1ผ่านไปนะครับ ต่อไปครับเล่มที่2เหมือนกันนะครับนี่ ใบมีดเหมือนกัน ขนาดเท่ากันให้ดูด้ามตัวนี้จะเป็นสีแดงอ่อนๆลงมานะครับ แต่ทุกเล่มยังเป็นโทนเข้มอยู่ ถึงแม้จะอ่อนแต่ก็เป็นโทนเข้ม สวยงามนะครับ เล่มที่3ด้ามจับ นี่ครับ เล่มที่4ครับ นี่ก็สีเข้มๆเล่มที่4ส่วนใบมีดเหมือนกันอยู่แล้วครับนี่ สวยงามมากมีดแคมป์นะครับ สวยจริงๆชุดนี้ครับอยากให้ไปสะสมกันนะครับ เล่มที่5ครับ ใบมีดยาวเท่ากันครับยาว9นิ้วกว้าง 1.9 นิ้ว ด้ามจับ ก็ยังเข้มอยู่นะครับถึงแม้จะเป็นโทนอ่อนๆแต่ก็ยังเข้มอยู่ นี่เลยครับ ตอนนี้ก็รีวิวไปทั้งหมด5เล่มครับ เพื่อนๆสนใจเล่มไหนครับ แอดไลน์ใต้คลิปครับใต้คลิปจะมีลิงก์ไลน์อยู่นะครับเป็นลิงก์ LINE Official ครับหรือว่า LINE OA ครับ LINE ซื้อขายเนาะ เพื่อนๆค่อยๆดูกันช้าๆนะครับว่าชอบเล่มไหนนะ ค่อยๆดูช้าๆไปครับไม่ต้องรีบนะไม่ต้องรีบดูช้าๆนะครับชอบเล่มไหนก็แอดไลน์ทักทายมาได้ผมเอาเล่มที่1ครับผมเอาเล่มที่2ครับ ผมเอาเล่มที่3ครับประมาณนี้นะครับ แล้วก็เดี๋ยวน้าตี๋ก็จะได้ขอชื่อที่อยู่ในไลน์แล้วก็จะส่งให้เลยครับ ในราคา 3,000 บาทพร้อมส่งครับแล้วเก็บเงินปลายทางด้วยนะครับเก็บเงินปลายทางนี่สบายใจกันทั้งสองฝ่ายนะครับเพื่อนๆไม่รู้จักน้าตี๋น้าตี๋ไม่รู้จักเพื่อนๆแต่เพื่อนๆได้เปรียบเพราะอะไรครับเพราะเป็นการเก็บเงินปลายทางนะครับสบายใจกันทั้งสองฝ่ายเลยนะครับนะสนใจก็ทักทายมาได้เลยนะครับ วันนี้น้าตี๋ต้องขอจบการรีวิวนะครับมีด เหล็ก N695 มีดแคมป์นะครับเหล็ก N695 เพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ